กระรอกก็พลาดได้ แม้กระรอกจะคล่องแคล่วอย่างน่าประทับใจบนยอดไม้ แต่บางครั้งก็เสียหลักและล้มลงในขณะที่วิ่งไล่กัน นักวิจัยคนหนึ่งเคยเห็นกระรอกตัวหนึ่งตกลงมาจากต้นไม้สูงประมาณ 3 เมตร ลงมาบนทางเดินคอนกรีตพร้อมทำให้เขาสะดุ้ง มันลุกขึ้นและพอสังเกตเห็นเขา ก็วิ่งขึ้นไปบนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเสียหายเลย เขาไม่สามารถติดตามกระรอกตัวนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถบอกได้ว่ามันได้รับบาดเจ็บจากการตกหรือไม่ แต่ไม่มีเลือดและกระรอกก็ไม่ได้เดินกระเพลกหรือเฉื่อยชาอย่างเห็นได้ชัด โชคดีสำหรับกระรอกที่ตกลงมา สัตว์ตัวเล็กได้เปรียบตรงที่มีพื้นที่ผิวต่อปริมาตรมาก ซึ่งหมายความว่าเมื่อชนกับพื้นผิวแข็งอย่างกระทันหัน ปริมาตรของพวกมันก็จะมีพื้นที่ผิวในการขยายตัวมากขึ้นตามสัดส่วน ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะเสี่ยงต่อความเสียหายน้อยกว่าสัตว์ตัวใหญ่ เมื่อตกลงมาจากความสูงเดียวกัน กระรอกยังสามารถว่ายน้ำได้ดี และมีความเร็วในน้ำที่น่าประหลาดใจ หากมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด หรือแนะนำเพิ่มเติม พิมพ์บอกเราได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ